สวัสดีครับ พบกับช่อง ดี ไอ วาย by Art นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้งานไฟฟ้านะครับ และลงมือทำได้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีไฟฉายดีๆมานำเสนอเพื่อนๆนะครับผม เป็นไฟฉายแรงดันสูงนะครับ ยี่ห้อมิลวอกกี้นะครับผม คือผมใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผม ตัวแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ เลดลิเธียมไอออนนะครับผม แรงดันไฟ ดี ซี นะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ ก็คือแรงดันกระแสตรงนะครับ เป็นแบต สิบแปด โวลต์นะครับ มาทั้งชุดนะครับ ก็จะมีตัวไฟฉายนะครับ แบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ แล้วก็เครื่องชาร์จนะครับผม ตัวนี้สเปคบอกว่าส่องได้ไกล หกร้อยสามสิบห้า เมตรนะครับ ที่ความสว่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทดสอบกันครับ
A few moments later.
ครับ เราก็จะมาทดสอบตัวไฟฉายมิลวอกกี้นะครับ มาดูความสว่างที่ได้นะครับผม อันนี้เป็นโหมดที่หนึ่งนะครับผม จะให้แสงสว่าง เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ตัวไฟฉายนะครับ จะไม่ได้ให้แสงสว่างเป็นลำแสง beam นะครับ หรือว่า beam distance นะครับผม ครับ มาเปลี่ยนโหมดกันครับ ครับ มาดูโหมดที่สองนะครับผม โหมดที่สองจะเป็นลำแสงนะครับ ใช้สำหรับส่อง ก็ถือว่าไกลนะครับผม แล้วก็ส่องได้สูงนะครับ ส่วนโหมดที่สามนะครับ ก็จะมีแสงสว่างรอบๆด้วยนะครับ แต่ระยะทางก็คือเท่าเดิมนะครับผม
A few moments later.
ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับตัวผู้ผลิตนะครับ ผมแค่ใช้งานแล้วประทับใจนะครับ ในความสว่างนะครับ ผมเลยมานำเสนอ ให้เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ผม จะได้เลือกซื้อไฟฉายนะครับ ไว้ใช้งานในเวลากลางคืนนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับ แก่ เพื่อนๆที่ทำงานตอนกลางคืนนะครับ และต้องการความสว่างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ